สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดีหวยลาวพัฒนาพี่น้อง วันจันทร์เด้อค่ะเด้อจันจันจันทร์มื้ออื่นวันอันนั้น วันวันอันวันที่สิบเก้า หวยลาวเป็นเพียงแนวทางนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะหวยมีเข้ามีหลุดค่ะ ไม่ได้สนับสนุนการพนันเด้อพี่น้องเด้ออ่ะ นี่คือคำเตือนทางช่องเด้อค่ะ เด่น จับสองตัวเด้อพี่น้องเด้อสองตัว บนบวกล่าง เก้าหก สี่หก เก้าหก สี่หก เก้าเจ็ดศูนย์เจ็ด เก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดเก้าศูนย์ เก้าศูนย์ เก้าสามเก้าสี่ เจ็ดสี่ เจ็ดสี่ ศูนย์สี่ สองสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สามสี่เด้อ สองสี่ห้าสองสี่ห้าสิบชุดพี่น้อง วันนี้สามตัว ตัวเด้อ สามตัวตัว เก้าสามเจ็ด เก้าเจ็ดสี่ เก้าเจ็ดสี่ เก้าศูนย์สามเก้าศูนย์สี่ เก้าศูนย์สามเก้าศูนย์สี่เก้าสามสี่ เก้าสามสี่ เจ็ดศูนย์สาม สอง สี่หกหกตัวแล้ว เก้าศูนย์สาม ยังก็เจ็ดศูนย์สาม หก หกศูนย์สามก็หกสามสี่ หกสามสี่ หก ศูนย์สี่อันนี้เจ็ดศูนย์สามหกศูนย์สี่สองสี่หกแปด หกสามสี่มีอะไรยังหกสามสี่ศูนย์สามสี่ ศูนย์สามสี่ หกศูนย์สี่หกเจ็ดศูนย์ เบิดแล้วได้อพี่น้องสองสี่ห้าสองสี่ห้า สิบชุดคือกันพี่น้อง ไว้เป็นเพียงแนวทาง งวดบางยานี่เขาเด่นกับเขาไว้ล่างหกโตเด้อพี่น้องเขาสี่แปด งวดนี้มันสิเขาหยังมือเนี่ย ติดสามติดสี่มีตัวไหนบ้างมีตัวนี้ติดสี่ติดสามติดสี่ ติดสี่ติดสี่ติดสี่เด้อพี่น้องเด็ หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าตัวเด้อ อันนี้ติดสามติดสี่ ติดทั้งสามทั้งสี่ คันเน้นให้ติดสามก็คือตัวนี้ตัวเดียว ติดตัวนี้บ่เอาบ่อีลิ้นบ่มาน้ำกัน บ่แน่ที่ลงเทือกับมาได้พี่น้องอันนี้เอาเอาติดหยังเอาติดสามบ่ เน้นสามบ่ ศูนย์สามเก้าโอ้มักตัวนี้ไว้พี่น้องเออบ่แม่นเว้ย ศูนย์กับเก้ามาน้ำกัน อันนี้เก้าสาม อาจจะเป็นตัวนี้อะ ตัวนี้ก็บ่แมน บ่แมนบ่แมน อาจจะเป็นตัวนี้ ตัวนี้ก็ไม่ใช่ ตัวนี้คืออยู่นี่ตัวนี้ตัวนี้ก็คือ ตัวนี้ไม่ไม่คือ เน้นตัวคือให้เด้พี่น้อง เน้นตัวคือให้จ้ะ แล้วบานี้ตัวนี้ เก้าสามก็คือเก้าสี่ก็คือเด้อ เจ็ดสี่ เก้าเจ็ดเก้าหกหก เน้นให้เท่านี้แหละพี่น้อง เก้าสี่เก้าสาม ตัวเน้นนี่นี่สีนี่ สีนี่คือตัวเน้นเด้อพี่น้อง เบิ่งเอา จบคลิปไว้แค่นี้ละค่ะ อันนี้คือสูตรหนึ่ง สูตรหนึ่งเด้อพี่น้อง สูตรหนึ่งลาวพัฒนา ยังอีกสูตรหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อลงมือแรงบ่มันมือแรงลงมือแรงนี่แหละ มือแรงสิลงให้ แคปหน้าจอค่ะ มีสิบชุด เก้าหกสี่หกเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดเก้าศูนย์เก้าสามเก้าสี่ มากให้เก้าสี่แล้วพี่น้อง มากหลายสองตัวนี่ อันเลขสามตัวก็มากหลายนี่คู่นี่กับนี่นี่คู่นี่มากหลายนี่ ที่ได้กาให้แม่นมากเด้อพี่น้อง มีสิบชุด เก้าสามเจ็ด เก้าศูนย์สามตัวนี้ก็มักพี่น้องไม่ได้ขีดให้เนาะ นี่แหละมีมักสี่ตัวหนึ่งสองสามสี่ โปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับซื้อด้วยขอบคุณค่ะหวยมีเข้ามีหลุดค่ะพี่น้องฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เด้อพี่น้องเด้ออย่าไปได้พลาดคลิปใหม่ๆเด้อ ลงปุ๊บเห็นปั๊บโหลดพี่น้อง กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆแนวทางค่ะแนวทาง หวยลาวพัฒนานี่คือแนวทางจ้า ลงแนวทาง แค่นี้แหละค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ